สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาดูน้องลุงกันกับน้องดวงใจกันครับผม อยู่ที่บ้านครับ อยู่ที่คอกครับผม เดี๋ยวจะ พาแม่แก้วตา ไปกินน้ำนะครับผม แต่ว่าก่อนกินน้ำลองดู น้องดวงใจก่อนนะครับผมว่าเขาจะ อยากไปกินน้ำไหมครับผม ดูว่า จะลองปล่อยออกมาแล้วเขาจะไปกินน้ำกับแม่ไหมครับ หรือว่าเขาจะ อยู่กับพี่รุ่งครับผม ลองคอยดูน้องดวงใจกันครับผมว่าเขาจะ อยากอยากทำแบบไหนนะครับผม เปิดคอกเปิดคอก เปิดคอก ดีใจเออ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  เออ เออ เดี๋ยวเปิดให้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ ฮึบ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  เออฮึบฮึบเออ เอ้ย โหดีใจใหญ่เลยครับผม ได้มาเล่นกับพี่รุ่งนะครับผมพี่รุ่งก็ดีใจนะครับมีน้องมาเล่นด้วย วน อ่า อยากจะให้น้องมาเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม น้องก็ยังไม่ได้ออกมาสักทีครับผม อ่า ตอนนี้มีโอกาสแล้วอ่ะอ่ะไปไหนไปไหนไปไหนอ๊บเอา โอ้ดูดู ดูครับดูหมูอ้วนครับ โกรธน้องครับผม โกรธน้องเออพี่อ่าน้องก็ ใจดีครับผมกลับมาหาพี่ครับผมรู้ว่าพี่โกรธที่หนีพี่ไปนะครับผม ดูดูมาออเซาะน้องเอ้ยออเซาะพี่เออเออ อ่า มาออเซาะพี่นะครับผมรู้ว่าพี่ พี่น้อยใจนะหนีนี่ ดูครับดู น้องหนีไปเล่นคนเดียวนะครับผม น้องหนีไปเล่นคนเดียวพี่รุ่งน้อยใจ โอ้โหดูดู ดูขาพับเลยลุกลุกลุกเร็วลุกลุก ลุกเร็ว ลุกเร็วลุง หมูลุงลุกเร็วเร็วลุก เดี๋ยวจะเจ็บขาแล้วลุก อ่าลุกลุกฮึบฮึบ โอ้พี่เออน้องน้องน้องเอ้ย มาออเซาะพี่ครับผม ออเซาะใหญ่เลยให้พี่เอาใจนะครับผม โอ้ครับ ครับเอ้ย พี่ไม่พะไม่ชวนเล่นอ่ะ พี่ไม่ชวนเล่นนะหนูเล่นเองก็ได้ค่ะ โอ้ดูดู พี่ พี่เห็นว่าน้องไม่นี่นะครับผมเห็นว่าน้องไม่เล่นด้วยก็เลย นอนลงเลยอ้าวนอน ให้น้องปีนป่ายนะครับผม อ่า เพราะว่าเมื่อกี้น้องจะมาปีน คอก อ่า น้องจะมาปีนคอกไม่ได้ปีนพี่ อ่าพี่ก็จัดให้เลยครับนอนให้น้องปีนนะครับผมอ้าว อ่า พี่นอนน้องก็นอนด้วย โอ้ย โอ้ยอ้าว พี่ให้ทำยังไงหนูทำด้วยอ่ะอ่ะอ่าชน ดูครับดัน ดันให้พี่นอนลงนะครับผมดันให้พี่นอนลง เพื่อที่ตัวเองจะได้ปีน ดูครับดู โอ้พี่ พี่นอนสูงแบบนี้น้องปีนไม่ได้ ดูครับดูคน อึบอึบเอ้ย พยายามจะให้ พี่รุ่งนอนราบนะครับผม จะได้นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าให้ครับผม อ้าวดันดันอ่ะดันดันอ่ะพี่รุ่งก็ไม่นอนสักทีเนาะ พี่รุ่งไม่นอนเลยอ่ะ อ่ะ ฮึบดันดันอ้าว ดันอ่ะพี่รุ่งนอนสิพี่รุ่งนอน พี่รุ่งก็ไม่ยอมนอนเนาะ อ่ะ อ่ะพี่รุ่งไม่นอนเนาะนี่นี่น้องทำให้ดูนี่ เนี่ยพี่รุ่งนอนแบบนี้พี่รุ่งพี่รุ่งนอนแบบนี้ น้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วพี่รุ่ง อ่าน้องนอนนอนให้เป็นตัวอย่างแล้วอ่ะอ่ะ อ่ะพี่รุ่งก็นอนสินอนนอนเหมือนหนูเนี่ยนอนเหมือนหนูเนี่ย เร็ว เร็วพี่รุ่ง พี่รุ่งก็ไม่ยอมนอนสักทีเนาะ อ้าว อ้าวเออเออนอนเออ พยายามดันพี่ให้นอนลง เอ๊บเออเอ๊บอ่ะเอ๊บเอ๊บหมูรุ่งก็ติดพุงโอ้ โอ้นอนไม่ได้อ่าหนีเลย นอนไม่ได้หนีเลยนั่นนี่ นี่เอา น้องหนีพี่นอนให้ให้เอาพี่ให้นอนนอนพี่นอนให้ก็ได้อ่ะอ่ะ พอน้องมาก็ลุกอ่ะน่ะน้องหนีเลยนี่เห็นไหมนี่ ไม่ยอมนอนหนีเลย อ่ะไปไหนไปไหนนี่ ฮะไปไหน ไปไหน ดูดูดูนั่นเห็นไหมพี่ อ่า อึบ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 อ่าอ่าอ่า น้องจะหนีพี่ก็นอนให้เลยอ่ะอ่ะอ่ะ น้อง น้องอยากให้พี่นอนนะ อ่ะพี่นอนให้ก็ได้อ่ะอ่ะ ถ้าพี่ไม่นอนน้องหนีนะ พี่ต้องนอนให้ครับ อ่า ดูดูเขาจะทำยังไงครับผม มาถึงแล้วพี่รุ่งไม่ยอมนอนให้เลย จะหนีอีกไหมเนี่ย จะหนีอีกไหม พี่รุ่งไม่ยอมนอนให้ อ่ะ อึบอึบอึบ อ่าพยายามซบพยายามออซอออซอให้พี่นอนนะ เอ้ยดู ไปไหนไปไหนไปไหนเนี่ยไปไหนเออเออไม่เอาลูกไม่เอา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  ไม่เอาถอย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  ถอยเร็วถอย ถอย ดูดูดู นั่นจะเอารองเท้าแม่ไปแล้วจะเอารองเท้าแม่ไปแล้วอ่ะ จะไปไหนเนี่ย จะเอาไปไหนเอาให้พี่รุ่งพังเหรอ จะเอารองเท้าไป ไปให้พี่รุ่งพังเอา ดูพี่รุ่งพี่รุ่งเอา น้องไม่ยอมมาหานะครับ น้องไม่ยอมมาหาก็พยายาม เรียกร้องความสนใจจากน้อง น้องหนีเลย น้องหนีเลยพี่รุ่งไม่ยอมนอนให้ปีน หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนอ่ะ ไปเล่นคนเดียวดีกว่าพี่รุ่ง พี่รุ่งไม่นอนน่ะ หนูอุตส่าห์นอนให้เป็นแบบอย่างนะพี่รุ่งไม่ยอมนอนเลย หนีเลย น้องดวงบอกว่าน้อยใจแล้วนะพี่รุ่งไม่ยอมทำตามที่น้อง ทำให้ดูอ่ะ ออซออซออซอให้พี่รุ่งเห็นใจ ให้พี่รุ่ง ทำตามอ่ะ หนีหนีหนีพี่รุ่งอ่ะ ครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปน่ารักน่ารักของเราในครั้งต่อไปนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความน่ารักของ น้องดวงใจกับพี่รุ่งฟ้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ